เหมือนตัวคุณอะทำแบบสเปะสปะไปเรื่อย อย่างที่มิงบอกว่าชอบคนหน้าตาดี แต่ว่าคุณกลับไม่ทำให้ตัวเองดูดี แต่ว่ายิ่งคุณนะคะรู้เรื่องของเขามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะชนะในความสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการรับฟังอ่ะมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ มันจะทำให้คุณมีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มันอาจจะเป็นความลับที่ปกติคนทั่วไปไม่รับรู้ และถ้าเกิดว่าตัวคุณยิ่งมีเทคนิคในการถามที่ดีนะคะ ให้เขาได้เล่าให้เขาได้ระบายนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณได้ข้อมูลนะคะ เช่น ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาอะแบบชอบคนรักสไตล์ไหนอ่ะคุณอาจจะมีเทคนิคในการถามไป แต่ถ้าเกิดว่าเขานะคะให้ข้อมูลกับคุณมาว่าเขาว่าเป็นคนที่ชอบคนที่รูปร่างหน้าตานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะพัฒนานะคะคือรูปร่างหน้าตา การแต่งกายนะคะทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ โดยการที่ตัวคุณนะอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องวิ่งเข้าไปทำดี ไปเอาอกเอาใจ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือทำตัวเองให้ดูดีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปคุยกับคนคนนึง แล้วเขาอาจจะเคยมีปมถูกหลอกมานะคะ ถูกคนรักหลอกในเรื่องการเงินมานะคะ เขาอาจจะรู้สึกกลัวว่าจะต้องกลับไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกไหม สิ่งที่คุณอาจจะทำก็คือคุณน่ะก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเค คุณต้องทำให้เขาวางใจในเรื่องการเงินของคุณ เช่น คุณอาจจะมีการซื้อของเล็กๆน้อยๆทำให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยคุณน่ะมีการเงินที่โอเคนะ คุณน่ะไม่ได้ต้องการที่จะให้เขามานั่งลำบากเดือดร้อนอะไรในเรื่องการเงิน คุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็ยังมีน้ำใจนะคะที่แบบว่าเผื่อแผ่ถึงตัวเขาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้มันก็จะยิ่งทำให้ตัวเขาว่าเปิดใจกับคุณได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้ข้อมูลมา มันจะเป็นส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ว่าควรจะวางตัวอย่างไรในความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันกลายเป็นว่าเหมือนตัวคุณทำแบบสเปะสปะไปเรื่อย อย่างที่มิงบอกว่าชอบคนหน้าตาดี แต่ว่าคุณกลับไม่ทำให้ตัวเองดูดี แต่ว่ากลับเหมือนพยายามไปซื้อนั่นซื้อนี่ เอาเงินไปเปย์เขาอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงใจในสิ่งที่เขาต้องการ ทำอะไรให้มันแบบตรงเป้าหมายไปเลยนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงกว่านั่นเองค่ะ